ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ จะแก้ไขได้อย่างไรนะคะ มาดูด้วยไพ่ Oracle ชุด Energy นะคะ มาดูไปด้วยกันค่ะ The Thinking Woman นะคะ ไพ่นี้บอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่คิดมากจนเกินไปนะคะ อย่าคิดมากแต่ให้คิดอย่างมีเหตุผล ไตร่ตรองคิดเท่าที่จำเป็นที่พอเหมาะพอควรนะคะ สมเหตุสมผลอะไรที่เป็นความจริง ให้เน้นเหตุผลมากกว่าอะไรที่เป็นการเว่นเว้อจินตนาการนะคะ ใบต่อมาค่ะ The Temple Path นะคะ ให้คุณเนี่ยทำใจให้สงบนะคะ คิดถึงหลักศาสนาบางทีเราอาจจะต้องพึ่งธรรมะ ไปวัดทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ปล่อยวางค่ะ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเราคิดมากไปแล้วเราไม่ปล่อยวางนั่นเองนะคะ ใบต่อมาค่ะ ครูนูโคเปียนะคะ ถ้าคุณทำอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ 2 ข้อแรกนะคะ หลังจากนั้นจะมีแสงสว่างเข้ามานะคะ คุณจะพบทางออกของปัญหาค่ะ มันอยู่ที่ใจของเราเองค่ะ เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็จะเป็นสุขแล้วเราปล่อยวาง เราก็จะ walk on ต่อไปนะคะ เดินต่อไปได้ค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ให้คุณคิดว่ามันไม่มีอะไรเกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์ที่จะแก้ไขได้นะคะ ให้เราตั้งใจที่จะแก้ไข พยายามที่จะแก้ไขนะคะ อย่าท้อ ไม่มีอะไรหรอกที่มันจะเกินไปเกินเหนือบ่ากว่าแรงของเราค่ะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยนะคะ เราต้องต่อสู้กับ ตัวอสุจิอีกตั้งหลายตัวนะคะ ที่มันแข่งกันมาค่ะ ที่จะมาเกิด แล้วเราสามารถแซงขึ้นมาได้การเป็นมนุษย์เนี่ย ถือว่าเราได้ชนะมาในขั้นตอนแรกแล้วนะคะ วิญญาณอื่นๆเนี่ยเขาต้องไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นสุนัข เป็นแมว เป็นกระต่ายกระรอก เป็นมดอะไรเงี้ย แต่เราได้มาเกิดเป็นคนนะคะ เราเป็นสัตว์ประเสริฐ เราชนะมาแล้ว ดังนั้น เมื่อเกิดมามีปัญหาให้สู้เราก็ชนะต่อไป ไหนๆเราชนะมาแล้วรอบหนึ่งเราก็มีโอกาสที่ชนะต่อไปค่ะ อย่าไปท้อนะคะ อย่าคิดว่าอะไรแก้ไขไม่ได้ มันไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไขเกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์ที่จะแก้ไขได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะ ให้พิมพ์น้อมรับแล้วก็แชร์ออกไปค่ะ ส่งพลังบวกออกไปนะคะ ขอให้เกิดสิ่งดีๆกับทุกคน ขอให้ปัญหาแก้ไขได้ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณทุกคน